ไสักเบี้ยวมามาลีมาท่าสีเลยซาเจ้านี้สกลนี้กูลายได้วยตงจ้าปุช่าไปตัวมาพြစ်ပါเลยสวัสดีครับทุกคนครูการฟวมาไทยลังวีสัตตม้าทยศาสร์ในทายการกู้เายงินตินจ้าไปหนีเน่ครูใส่ฟ้าพิบร์เลยแล้วปฏิศาเจ้างาจะรอจนจ้ายเลยรูเปวเลยสวาเปียวมาจระก้าหยินได้สูบีบเยวจาเลยเด็กเองไหม่ยินได้ยินได้นักข่าวจะนอนอาศัยมาซาบุสระเปียวมาจระก้า ผมไม่ได้เกณฑ์เผ็ดจะเกะแม่งอนะ่ะผมเกณฑ์เผ็ดไม่ได้ผมเกณฑ์เผ็ดไม่ได้นักว่าจะนอออเมริกาก็าลาเอสุราโกเปียวมาจาลกะก็ะผมมาอเมริกาจะเกะแม่งอนะ่ะผมมาจากอเมริกาผมมาจากอเมริกา จนนนนที่มาเก้าผู้ปิยวมาจารลกะผมไม่สบายดีเด็กแกแหมงะผมไม่สบายผมไม่สบายจนอนมาซ้ายอะผู้หลเปียวเลยหาส่งเนี่ยปมาจารลกะฉันกินไม่ได้เด็กแรอจนอนมาซ้ายอะผุสุรกฉันไม่ได้กินฉันไม่ได้กินทีนี้มูมวยหยาบุูสุราผูเปิยวมาจารลกะวันนี้ไม่ฝนตกเด็กแกแหมงะวันนี้ฝนไม่ตกวันนี้ฝนไม่ตก จนนอตีไทยหรือมีมะข่าบูสุาราบุปียวมาจระก้า,าผมไม่คนไทยตะเกคแหมงะผมไม่ใช่คนไทยผมไม่ใช่คนไทยจนนอหญิาชิชินะสุาราบุปียวมาจระก้า,าผมอยากได้แฟนโอเคแหมงะผมอยากมีแฟนผมอยากมีแฟน ครูโดภาษาบိုင်းမှာเต็นนั้นอาทิตย์တွေဖြန့်လည်ပေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ Fame Thai Language Center ဆိုတဲ့ Page ကိုတွားရောက်ပြီးတော့เต็น naeus မျိုးကိုအံ့နာနိုင်ပါတယ်ขอบคุณครับ